สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ สำนักงานเทศบาลหนองกี่
โอ้ยอย่าโดนตานะลูก
นี่ วันนี้ใบหม่อนมี ของเล่นชิ้นใหม่มา พาเพื่อนๆเล่นนะ อันนี้ก็คือ ที่ทำ ลูกโป่งฟองสบู่ นี่ซึ่งได้มาจากศรีอยุธยาไลออนพาร์คเมื่อวานนะ วันนี้ก็เอามาเล่นที่สำนักงาน
เดี๋ยวโดนตาลูก
เทศบาลหนองกี่นะครับผม
หมดแล้ว หมดแล้ว
ไปแล้ว
น้องบาย พอแล้วป๊าป๊า
เป็นไรหรอก อืมเดี๋ยวหยดใส่ตา ไปแล้ว
หนู หนู
ยังยังเอา
นั่นมันหมดก็อย่างนี้แหละ
หนูเททิ้งทำไมอ่ะ ไปแล้ว
แม่เทออกมา ไปแล้ว
โอ้ยไปแล้ว ลอยไปแล้ว
ดาติดาดิ
เอาเยอะแล้ว
หมดเลย
เออเดี๋ยวหมดนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันเททิ้งอีกนะลูกเธอ
เราจะหมดแล้วนะ
เฮ้ยขาด
ไปแล้ว
เฮ้ย พอรู้แล้วทำไง ตอนแรกนึกว่าบายทำไม่เป็นว่ะที่ไหนได้มัน
ไหม
เดี๋ยวเข้าตาครับ
น่ะเห็นไหมมันเททิ้งอีกแล้วนะ
รู้แล้วล่ะ
พ่อลูกเททิ้งอีกแล้วมันจะหมดอีกแล้วน่ะไอ้นกไม่อยู่แล้วดิ
เอ้า
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
มาเดี๋ยวพ่อพ่อเป่าให้ไหม
ให้พ่อเป่าให้อ่ะเอาให้พ่อ เทใส่อันเล็ก อันใหญ่มันเล่นไม่ได้แล้ว
อ่ะลองปีบดูดิ
ไปเร็ว จะหาอะไรจะเนี่ย
เอาอันเล็กเอาอันเล็กลูก อันใหญ่มันไม่ได้แล้วค่ะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวหัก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 ครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวหักครับ
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
นี่คืออะไรครับนี่คืออะไรครับ
ที่ทำฟองสบู่ไง
อ่ะน้องหมอนให้พ่อเป่าให้เด้อ
แก
โอเคไหม
เดี๋ยวเขาเอาอันนี้ไปเก็บ
โอเค
อันนี้เก็บเดี๋ยวเล่นอันเล็กเล่นอันเล็กกัน
ได้
มาเดี๋ยวพ่อ
อ่ะให้พ่อให้พ่อเร็ว
เดี๋ยวนะเป่าให้นะ
แย่สิ่งที่จะเป่าได้หรือเป่าไม่ไม่ต้อง
ต้องเป่าหรอก
น้องเป่า
สะบัด
ไม่เป่า
ฮะ
มือหมุนไม่เร็วเอ๊ะ
สะบัด
สะบัดมันไม่ดี
หนึ่งก็ มี
ไปแล้ว
จะเล่นเองเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ไปแล้วไปแล้ว รู้เลยว่าจางมาก
เอ๊ะ
ไปแล้ว จะกินด้วยเว้ย เฮ้ยอย่าใช้ปากกินดิ
หนูจะเอาอีก
ไปมอนมานี่เร็ว
ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย ขอเล่นหน่อย ไปไหนอ่ะ เรียกชา เรียกชา เรียกชา
โอเคทุกคน วันนี้มืดแล้ว กลับบ้านกัน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ วันหลัง
เว้ย
ไปไปมอนกลับบ้านดึกแล้ว ขอแค่นี้ก่อนแล้ว
มีไปแล้วลูกโป่งแล้วล่ะ
กลับแล้วนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ